สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 819 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะวันนี้เราก็มีเรื่องพูดกันอยู่ 3 เรื่องนะฮะเรื่องแรกเราก็จะพูดถึงเรื่อง VELO นะเรื่องที่ 2 เราก็จะพูดถึงเรื่องกระเป๋าของ Luna C นะตอนนี้กระเป๋าสะพานเนี่ยมีการโอนออกเท่าไหร่แล้วก็มาดู X Payment หรือ Dog Payment นะหลายคนก็รออยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ย Twitter หรือ X เนี่ยจะใช้ Dog หรือไม่นะตอนนี้ได้ใบอนุญาตไปแล้วกี่รัฐเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการแจ้งว่าประมาณเดือนสิงหาเนี่ยนะฮะตัว X Payment จะได้รับใบอนุญาตครบ50รัฐนะเดี๋ยวมาตามดูกันอันนี้ก็จะมีผลสำหรับเหรียญทั้งหมด3เหรียญเลยนะฮะก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราก็มาดูผลโพลในมา Polymarket นะ Polymarket เนี่ยก็มีการพูดถึง คนที่ประสงค์ที่จะโหวตนะส่วนใหญ่ก็อยากเลือกนะฮะริพับลิกันนะส่วนตัว รัฐ swing state นะ swing state เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราดูเนี่ยทรัมป์ก็จะนำอยู่ทั้งหมด5รัฐนะส่วน2รัฐหลังเนี่ยนะฮะกมลาแฮร์ริสนำฉะนั้นต้องดูใกล้ๆเลือกตั้งอีกทีว่าผลโพลตรงนี้นะว่าไอ้รัฐ swing state คือรัฐที่ยัง ไม่รู้จะเลือกใครนะไอ้ตรงนี้แหละไอ้รัฐพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวตัดสินนะฮะว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีเขาก็จะมุ่งเน้นหาเสียงกับรัฐพวกนี้นะซึ่งทำยังนำอยู่นะในเวลานี้ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่มีการแชร์กันนะฮะในโลก Twitter หรือ X นะว่าตัว VELO นะฮะอนาคตอาจจะใช้นะกับ 7-Eleven นะเราก็พูดถึงว่า VELO นะจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ 7-Eleven ในอนาคตได้อย่างไรก็เห็นมีคนแชร์กันนะค่อนข้างเยอะนะแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่า 7-Eleven เนี่ยเขาอยู่ในไทยนะถ้ากรต.ของไทยไม่อนุญาตหรือไม่ได้ออกเงื่อนไขอะไรในลักษณะที่อนุญาตให้ใช้ เป็นคูปองเงินสดหรือเป็นลักษณะ สะสมแต้มหรือใช้เป็นคริปโตโทเค็นชำระเงินได้เนี่ยนะฮะ ก็ต้องดูกันไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังทำไม่ได้ตามกฎหมายแต่ว่าถ้าเกิดหลายคนก็มองว่าอ้าวถ้าเกิดเขาสร้างเป็น stable coin หลายคนก็บอกว่าก็ stable coin เนี่ยถ้าเขาไปเจาะในประเทศรอบๆนะที่ค่อนข้างที่มีความสิทธิ์ขาดในเรื่องกฎหมายอ้าวหลายคนก็บอกว่าเป็นลาวได้ไหมนะก็อาจจะเป็นไปได้ฮะถ้ารัฐบาลลาวเนี่ยนะโอเคกับการสร้าง stable coin เงินกีบนะโดยใช้ VELO นะ เป็นตัวค้ำก็คือ stable coin ใช่ไหมเหมือน USDC แล้วก็ Luna ก็จะเป็นนะ เงินกีบแล้วก็ VELO ก็ได้นะตรงกันข้ามฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไปนะสำหรับเรื่อง VELO ในบ้านเราเนี่ยคงต้องดูรัฐบาลอีกทีแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศรอบๆของเราเนี่ยนะที่เขามีสิทธิ์ขาดในทางกฎหมายนะเช่นผ่านกฎหมายง่ายนะหรือผู้นำประเทศเนี่ยเป็นรัฐาธิปัตย์นะออกกฎหมายได้เองเนี่ยเช่นข้างๆบ้านเราเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูนะว่า หลายคนก็บอกมองนะว่าจะไปตีตลาดที่ลาวหรือเปล่า เพราะตอนนี้ปัญหาเงินเฟ้อที่ลาวค่อนข้างหนักนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิด VELO บุกตลาดลาวนี่ก็ไม่แน่นะฮะ หลายคนก็รอลุ้นอยู่นะว่าตัว VELO เองเนี่ยจะกลับไปที่ all time high เดิมหรือไม่ ซึ่ง all time high เดิมเนี่ยนะฮะจะอยู่ราวๆประมาณ 1.6 ดอลลาร์สหรัฐถึง 2 ดอลลาร์สหรัฐนะหลายคนบอกว่าโอ้ยนะถึง 1.5 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะก็ไปแล้วนะบางคนก็บอกว่าขอเกือบๆนะถึง 2 ดอลลาร์ก็ไปแล้วแล้วแต่ทุนนะถ้าเกิดคุณมีทุนอยู่เยอะคุณก็ได้กำไรเยอะนะฮะก็หวังว่าหลายคนที่ถือ VELO อยู่จะได้จับเงินล้านนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครซื้อนะฮะช่วงรากมะม่วงตรงเนี้ยนะไอตอนที่มันลงหนักๆนะฮะตรงเนี้ยหรือตรงเนี้ยนะคุณก็กำไรเพราะว่ามันผงกหัวขึ้นมาพักใหญ่แล้ว อันนี้ก็เป็น VELO นะ ส่วนตัว DOGS เองนะฮะก็จริงๆเนี่ยตัว DOGS เนี่ยนะเคยวางแผนนะปีที่แล้วว่าจะขอใบอนุญาตประกอบกิจการนะ เหมือนธนาคารนะก็คือ X Payment เนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะได้ครบเนี่ยนะฮะ50 มลรัฐในเดือนสิงหา แต่ถึงบัดนี้เนี่ยได้ไปเพียงแค่36นะ36 รัฐเท่านั้น ฉะนั้นดีไม่ดีฮะคงจะปีหน้าต้องรอทรัมป์หรือเปล่าเนาะเพราะว่าอะไร เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเร่งในช่วงแรกๆ ช่วงแรก ๆ ได้เร็ว แต่ช่วงหลังๆ เริ่มอืดละนะเริ่มอืดละแสดงให้เห็นว่ากระบวนการได้ใบอนุญาตนี่ยังไม่ครบนะ50 รัฐ ก็ต้องให้ได้ใบอนุญาตให้ครบนะเขาถึงจะประกอบกิจการ X Payment ได้เต็มรูปแบบอันนี้ก็เป็นเรื่อง DOGS นะไงก็ยังมีความหวังอยู่ ผมว่ายังไงก็ได้ก่อน bull run นะ คือไอ้ bull run นะ bull run รอบ 2 ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราไปเห็นเหรียญที่มันทำ all time high ใหม่เนี่ยนะถ้าเกิดเราไปยึดถือ pattern ในช่วง bull run กระทิงที่แล้ว ไอ้ bull run กระทิงหนึ่งมันยังไม่ขึ้นหรอกสำหรับบางเหรียญนะมันจะไปขึ้นกระทิง2อ่ะในปี 2025สำหรับบางเหรียญตัว DOGS เองก็เช่นกันนะ DOGS เนี่ยนะฮะมา FOMO นะในปี 64 63นี่ยังไม่ขึ้นขึ้นเป็นบางเหรียญพอ 64เนี่ยพุ่งเอาพุ่งเอาเลยนะ ชิบะก็เหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่า bull run ในที่นี้มันมี2รอบนะกระทิง 1 กระทิง 2 ที่ผมมักจะเรียกตุลาพฤศจิกานะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาของปีนี้นะฮะ มีนาของปีหน้านะอันนี้กระทิง1นะกระทิง1ก็จะมีบางเหรียญที่ขึ้น ส่วนลูน่าของเราหรือนะหลายคนก็บอกว่ารอลุ้นอย่างเดียวนะฮะว่าตัว Terraform Labs เผาเท่าไหร่เพราะเผาเอาเผาแน่ ไม่โกหกกัน แต่ปัญหาคือเผาเท่าไหร่นะซึ่งทุกคนเนี่ยรอลุ้นนะกระเป๋านะใบที่ 3 ว่าจะมีเจ้าของเหรียญเนี่ยมาโอนเหรียญออกเนี่ยไปได้แค่ไหน เพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะจาก รู้สึกนะยอดนะที่มีการโอนออกจากกระเป๋าใบนี้เดิมนะที่เราจำกันได้เนี่ยคือ 275,000 ล้านลูน่าซีตอนนี้เนี่ยนะฮะเหลืออยู่ 260,000นะ 8,000 ล้าน Luna Sea นะซึ่งกระเป๋าใบนี้ถูก transfer ออกไปนะก็มีการ โอนออกเห็นไหมฮะมีการโอนออกแต่การโอนออกนี่มันตะมุตะมินะมันไม่ได้เยอะนะฮะ20 ล้านนะบางทีเนี่ยแค่หลัก10นะคุณดูนะ50ลูน่านะไม่รู้โอนไปทำอะไรนะก็เสียค่าธรรมเนียมเล่นการโอนในลักษณะนี้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้ค่าธรรมเนียมและธุรกรรมเนี่ยถูก เขาเรียกว่าเบิกถอนไปเยอะมากเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเป็นเรื่องดีไหมก็คือมันได้มีการเผา นะได้มีการเผาฉะนั้นแล้วเนี่ยธุรกรรมตรงนี้ก็โอนไปเถอะนะยิ่งโอนก็ยิ่งเผาเยอะนะอันนี้เป็นธุรกรรมที่มีการโอนออกนะก็มีระดับ200 100 ล้านนะ200 ล้านนะฮะมี150ก็มีนะยอด150ก็มีโอนออกเหมือนกันนะ อันนี้คืออาจจะโอนไปรวมๆก็ได้เขาอาจจะเป็นเจ้าของหลายๆหน่วยนะอ่ะว่ากันไปสำหรับหลายๆคนนะที่มีการโอนออกจากกระเป๋าสะพานนะ นี่ก็ไปตามดูนะซึ่งกระเป๋าใบแรกอย่างที่บอกเป็นของ Binance Hot Wallet ใบที่2เป็นกระเป๋าที่มีการ stake ใบที่3เป็นกระเป๋าของสะพานที่มีการให้โอนออกนะใบที่4เป็นของตัว Bitkub นะกระดาน Bitkub นะใบที่5 KuCoin Crypto.com OKX นะแล้วก็เป็น reward ที่เอาไว้จ่ายให้สำหรับคนที่ไป stake นะมีอยู่130 ล้านนะถือว่าน้อยนะเนี่ยแสนนะ130,000นะฮะ 9,000 ล้าน Luna Sea Kraken นะฮะกระเป๋าใบที่10นี่ไม่รู้ของใครนะมี Crypto.com นะ ไอ้กระเป๋าที่ลงท้ายด้วยเลขตัวคล้ายๆกันเนี่ยนะไล่มาตั้งแต่กระเป๋าใบที่เท่าไหร่อ่ะใบที่28นะจริงๆก็เริ่มตั้งแต่ใบที่27เนี่ยนะยังหาเจ้าของไม่ได้เลยนะแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวนะรวมทั้งหมดกี่กระเป๋า14กระเป๋าก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ถ้าเกิดมันไม่เคลื่อนไหวอย่างนี้แสดงว่าไงแสดงว่าเจ้าของนี่มันไม่อยู่แล้วหรือเปล่านะฮะหรือมันเป็นของ Terraform Lab เองหรือเปล่า1นะลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 ใบนะประมาณ15 ใบ นะฮะ14 15 ใบนี้ไม่เคยเคลื่อนย้ายเลยรวมๆกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ400,000 ล้าน Luna Sea มั้งกูเรา 20,000 เนี่ย 28,000 อ่ะ นะฮะคูณง่ายๆเลย 28,000 คูณ 14นะฮะคูณ 14นะ จะตกอยู่ประมาณ300,000นะ300,000 ล้าน Luna Sea เกือบ400,000 ล้าน Luna Sea อ่ะผมเคยคำนวณแล้วประมาณ400,000 ล้าน Luna Sea ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะนะถ้าเกิดเอาไอ้14 ใบเนี่ยมารวมกันมันอันดับ3เลยนะ อันดับ3เลยถ้าไม่นับไอ้อันบนเนี่ยนะฮะก็เป็นอันดับ2นะนี่ก็เป็นเรื่องกระเป๋า ข่าวอื่นๆนะจริงๆแล้วก็คงเป็นเรื่องที่เปิดสะพานนะฮะทำให้ หลายคนก็ ตื่นเต้นนะว่าสรุปแล้วเนี่ยสุดทางแล้วจะเผาเท่าไหร่นะเราก็ต้องรอลุ้นฮะคือ หลายคนก็บอกว่ามันจะเกิน30ตุลาไหมคืองี้มันอยู่ที่ศาลจะเห็นชอบแผนนะเจ้าหนี้เห็นชอบแผนเนี่ยมันมีการเสนอเนี่ยนะฮะวันที่19กันยา ถ้ามันกระบวนการมันจบเสร็จสิ้นไม่มีอะไรเนี่ยนะมันก็เริ่มนับหนึ่ง นะฮะเขาบอกว่าก็เปิดให้30วันใช่ไหมฮะตอนนี้เขาเปิดแล้วนี่ฉะนั้นแล้วก็เปิดไปตั้งแต่วันที่เห็นชอบแผนนะแผนผ่าน จนถึงนะหลังจากนั้นไปอีก30วันนะก็อาจจะก่อน30ตุลาหรือหลังมินเมไปหน่อยนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ หลังจากนั้นก็คือเผานะเขาก็คงจะคำนวณไว้แล้วว่าจะเผาเท่าไหร่ ส่วนลูน่า2นะหลายคนก็เริ่มมองแล้วว่าเอ๊ะการเผาครั้งนี้เนี่ยอานิสงส์ที่มันจะได้เนี่ยแบบที่ยังไม่ได้เป๊กนะ ยังไม่ได้เป๊กนะอานิสงส์ที่มันจะได้เลยเนี่ยคือ3เหรียญจะขึ้น หมายความว่าถ้าเผาเอาง่ายๆลูน่า2 USTC Luna C เนี่ยถ้าเผาคืออุปทานมันหาย เพราะอุปทานมันหายเนี่ยนะฮะราคามันมีผลแน่นอนอ่ะคุณจะเห็นเลยนะ3เหรียญนี่จะขึ้นพร้อมกันปลายปีเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะพอใจตรงไหนตั้งราคาไว้นะไล่ราคาขึ้นไปเพื่ออะไรฮะเพราะว่าเวลา มันขึ้นไปนี่คุณจะได้กำไรนะโดยที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเปิดสะพานนะอันนี้ก็เป็นภาพของหุ้นนะฮะรู้สึกว่าหุ้นนี่ ใครบอกว่าลงทุนแล้วมันบางอันมันปลอดภัยมันไม่จริงอะนะฮะ คือไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตเนี่ยมันก็มีความผันผวนอยู่พอสมควรคุณจะไปมองว่าลงทุนในหุ้นลงทุนในนั้นในนี้มันจะมีความ ปลอดภัยจริงๆหลายคนก็พูดบอกว่าไม่ลงทุนสินะฮะเงินคุณเนี่ยจะถูกเงินเฟ้อเนี่ยนะ กินไปเรื่อยๆนะจากเดิมคุณซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ5บาทในสมัยก่อนนี่คุณก็มาซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ50แล้วนะบางทีคุณต้องกินข้าวจานละ60บาทนะ รวมไข่ดาวแล้ว65นะบางที่นะบางทีไปกินข้าวในห้างสรรพสินค้าเนี่ย ตามเนี้ยแกงถุงนะ ตักละ40บางที่ก็ตักละ50ละเมื่อก่อนนี่ยังตักละ30เมื่อก่อนนะ ตักละ30แล้วขยับมาเป็น40 50 60ฉะนั้นแล้วเนี่ยกับข้าวคุณตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยได้กินถูกเงินเฟ้อมันกินไปเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยการไม่ลงทุนเลยนี่แหละนะฮะเขาบอกว่าประมาทยิ่งกว่านะก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องการลงทุนเนาะแต่การลงทุนทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีความเสี่ยงคุณต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นด้วยอันนี้เป็นข้อสำคัญ หลายคนก็ลุ้นนะลุ้นว่าเวโลจะขึ้นเท่าไหร่ต้องรอดูนะฮะอีกอันนึงเป็นเรื่องศาลฎีกานะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะเป็นศาลฎีกานะฮะคือศาลสูงของอเมริกาเนี่ยก็ระงับนะที่ตัวทรัมป์ไอ้ตัวไบเดนนะฮะจะจ่ายหนี้ให้กับกยศ.ถ้าพูดง่ายๆนะฮะอันนี้ก็เหมือนเอาเงินเนี่ย เหมือนสะคือจริงๆเนี่ยนะฮะไบเดนเนี่ยเขากะว่าจะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายหนี้ให้กับ นักศึกษา มันก็เหมือนเป็นการใช้เงินเพื่อมีผลต่อการเลือกตั้งอ่ะ มีผลต่อการเลือกตั้งศาลก็เบรกไง ไอ้เบรกนี่เหตุผลอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแทนที่จะเอาเงินตรงนี้ซึ่งเป็นเงินของรัฐเนี่ยนะเอาไปจ่ายหนี้กยศให้เนี่ยมันถูกเบรกมันก็เลยไม่ได้ใช้เงินตรงนี้ไปในการหาเสียง อันนี้ก็จบไปนะ จริงๆนี่ รูปทรงนะ รูปทรงหลายๆทรงเนี่ยนะ ทุกคนก็มองกันว่ามันน่าจะเหมือนยังไงอันมันน่าจะไปในทางของอะไรนะ ของตัวทรัมป์ซะมากนะ เข้าทางทรัมป์เนี่ย เท่าที่เห็นนะ มีคนแชร์ภาพนี้ฮะ มีคนแชร์ภาพนี้ใน Twitter ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แชร์เข้ามาในกลุ่มนะ บอกว่า 7-Eleven เนี่ยนะฮะ จะต้อนรับ Orbit นะ by Velo ว่าอย่างนี้จริงเท็จประการใดต้องไปดูข้อมูลในอนาคตอีกทีนะ อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าสรุปแล้วมันเป็นภาพจริงไหม อันนี้คือภาพจริงไหม ถ้าเป็นภาพจริงนะ มันก็ดีนะ ผมดูแล้วมันอาจจะ AI ไหมเนี่ย หรือภาพจริง หลายคนก็มานั่งดูนะ เอาส่องเอานะ รู้สึกมันไม่มีคนอยู่ในร้านเลยนะ มันอาจจะเป็นภาพตัดต่อก็ได้ ก็คือเอาข้อความนี้มาใส่หรือเปล่านะฮะ ถ้าใครยืนยันว่าภาพจริงก็ส่งมาให้ดูกันไปนะฮะ อันนี้ก็เกาๆกันไปสำหรับตัวเวโรนะ ก็ขอให้มันถึง1สตางค์ ไอ้1ดอลลาร์60นะ ถึง2ดอลลาร์ตามที่หวังไว้แล้วกันก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ